พยากรณ์อากาศวันนี้ และสภาพอากาศวันนี้ วันจันทร์ที่ 25 มกราคม 2564 อุณหภูมิจะสูงขึ้นมาอีก 1-2 องศาเซลเซียส และมีหมอกในบางพื้นที่ เราไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ สามารถแจ้งกันมาได้ โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ วันจันทร์ที่ 25 มกราคม 2564 เรามาเริ่มกันที่ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคอีสานตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน จากลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเมื่อต่อกันที่สภาพอากาศจาก windy.com เวลา 8:30 น.เรามาดูสภาพอากาศในช่วงเช้าของวันนี้กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ปริมาณลมที่พัดผ่านประเทศไทย ซึ่งเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยเริ่มกันที่ทางภาคเหนือ ซึ่งวันนี้ภาคเหนือยังมีปริมาณลมที่พัดเบาบางเช่นเคยนะครับ อย่างแถบๆภาคเหนือตอนบนวันนี้ลมพัดเฉลี่ยที่ประมาณ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเช่นเดียวกันนะครับ ทางภาคเหนือตอนล่างลมพัดเบาบางเช่นเดียวกันที่ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาดูทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับ ทางภาคอีสานตอนบนวันนี้ลมพัดเบาบางอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูภาคอีสานตอนกลางนะครับ ก็ลมพัดเบาบางเช่นเดียวกัน ซึ่งพัดประมาณ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่ว่าลมจะพัดแรงขึ้นมาหน่อยในแถบๆจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็แถบๆจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ลมพัดประมาณ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางวันนี้ลมพัดเบาบางนะครับ ซึ่งบางจุดพัดประมาณ 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบางจุดนะครับที่ติดกับประเทศเมียนมาแถบๆจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ไม่มีลมเลยนะครับ และมาดูภาคตะวันออกวันนี้ก็ลมพัดเบาบางเช่นเดียวกัน ซึ่งบางจุดพัดอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูทางภาคใต้ ภาคใต้ตอนบนวันนี้ ลมพัดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในแถบๆจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลมพัด เบานะครับอยู่ที่ประมาณ2กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ทางภาคใต้ตอนล่างวันนี้ลมพัดแรงขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ7กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ลมพัดเบาบางที่2กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเรามาต่อกันที่ ลมในทะเลเริ่มที่ ลมในฝั่งอ่าวไทยนะครับซึ่งแถบภาคตะวันออกลมพัดประมาณ5กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนลมพัดเบาบางนะครับแทบจะไม่มีลมเลยนะครับแล้วก็ลมจะพัดแรงขึ้นมาตั้งแต่ ภาคใต้ตอนกลางจนไปถึงภาคใต้ตอนล่างนะครับลมพัดเฉลี่ยที่ประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงและทะเลฝั่งอันดามันก็มีลมพัดประมาณ12กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะครับ จากปริมาณลมวันนี้ เรามาต่อกันที่ปริมาณฝนนะครับวันนี้ ทางตอนบนของประเทศไม่มีฝนนะครับก็เริ่มจะมีฝนตั้งแต่ภาคตะวันออกบางจังหวัดนะครับที่ติดกับชายทะเล จะมีฝนตกที่ราวๆ 0.2 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนแถบๆจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกที่ 0.1 มิลลิเมตร บริเวณ จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้มีฝนตก 0.2 มิลลิเมตรแล้วก็จะมีฝนตกในทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับบางจุดในแถบ ภาคตะวันออกนะครับฝนตกประมาณ 0.6 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะมีตรงบริเวณภาคใต้ตอนกลางนะครับก็ 0.3 มิลลิเมตร ถือว่าวันนี้มีฝน บ้างนะครับใน ประเทศไทยตอนล่างนะครับ จากปริมาณฝนเรามาต่อกันที่อุณหภูมินะครับ วันนี้อุณหภูมิอุ่นขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับในหลายพื้นที่เรามาเริ่มกันที่ทางภาคเหนือวันนี้ภาคเหนือตอนบน อุณหภูมิประมาณ 23 องศาเซลเซียสเลยนะครับส่วนบริเวณยอดดอยนะครับอุณหภูมิก็ยังเย็นอยู่นะครับประมาณ 21 องศาเซลเซียส และทางภาคเหนือตอนล่างอุณหภูมิสูงประมาณ 27 องศาเซลเซียสนะครับ ทางภาคอีสานตอนบนอุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียสมาดูยอดภูกันนะครับยอดภูวันนี้อุณหภูมิประมาณ 25 องศาเซลเซียสส่วนภาคอีสานตอนล่างนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นมาที่ 28 องศาเซลเซียส ภาคกลางอุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันและภาคตะวันออกวันนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 28 องศาเซลเซียส ภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิเฉลี่ยที่ 27 องศาเซลเซียสและภาคใต้ตอนล่างอุณหภูมิประมาณ 28 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 28 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับถือว่าวันนี้อุณหภูมิอุ่นขึ้นมาพอสมควรนะครับจากอุณหภูมิวันนี้มาต่อกันที่ปริมาณเมฆนะครับวันนี้ก็มีปริมาณเมฆพาดผ่านในบางพื้นที่นะครับอย่าง ภาคเหนือตอนบนมีเมฆพาดผ่านอยู่ที่ราวๆ 24% นะครับส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานก็แทบจะไม่มีเมฆให้เห็นรวมทั้งภาคกลางด้วยนะครับแล้วก็จะเริ่มมีเมฆตั้งแต่ภาคตะวันออกปกคลุมประมาณ 53% นะครับ ภาคใต้ตอนบน เมฆปกคลุมที่ 45% รวมไปถึง ภาคใต้ตอนล่างด้วยนะครับประมาณ 46% และเรามาปิดท้ายที่ ปริมาณคลื่นที่กระทบฝั่งซึ่งวันนี้จะเห็นได้ว่าปริมาณคลื่นไม่สูงมากนักนะครับมาเริ่มกันที่ทะเลฝั่งอ่าวไทย ในภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณ 0.4 เมตร ภาคใต้ตอนกลางคลื่นสูงประมาณ 0.3 เมตรและภาคใต้ตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 0.8 เมตรนะครับและมาดูที่ทะเลฝั่งอันดามันคลื่นสูงเพียงแค่ 0.3 เมตรเท่านั้นเองและนี่ก็เป็นสภาพอากาศโดยรวมจาก windy.com เราไปสรุปสภาพอากาศและพยากรณ์อากาศวันนี้กันต่อเลยครับ จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศวันนี้จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิในหลายพื้นที่ก็อุ่นขึ้นมานะครับซึ่งวันนี้ก็อุ่นขึ้นมาถึง 1-2 องศาเซลเซียสส่วนบางพื้นที่ก็มีหมอกลงนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในบริเวณที่มีหมอกลงนะครับถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องเดินทางผ่านบริเวณนี้ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางไว้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็มีฝนนะครับตกในบางพื้นที่แต่ว่าเป็นปริมาณฝนที่ตกค่อนข้างน้อยนะครับอย่างเช่นแถบภาคตะวันออกภาคใต้ตอนกลางและภาคใต้ตอนล่างนะครับและก็นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศทั้งหมดในวันจันทร์ที่ 25 มกราคม 2564 และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ